สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tractor โอมนะครับ วันนี้ผมก็มี
<laughs>
Tractor BOYz เป็นแขกรับเชิญ
ไม่ใช่แล้วนี่ช่องผม
<laughs>
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz ครับผม วันนี้เรามาคุยกันเล่นๆขำๆเรื่องของจานไถนะ เนี่ยอ่าเฮียแกส่งละ
อืม เรื่องจานไทย
เฮียแกส่งรายละเอียดมาแล้วเรามาคุยเรื่องของจานไถก็จะอาจแอบเปิดโพยดูซะหน่อย แต่ว่านั่นแหละเราก็ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้น
อืม
เราก็เอาเท่าที่เรารู้ แต่ว่าเราจะเสริมด้วยข้อมูลจากบริษัทจานไถที่เขาส่งข้อมูลมาให้ชม ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่โอเคแหละครับ ที่เราอยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ ได้รับรู้ได้รับทราบกันเดี๋ยวผมส่งข้อมูลไปให้โอมแล้ว
อืม ใบผานมีกี่แบบใช่ไหมอืมอืมใบผานมีแบบไหนมั่งที่มีขายอยู่ในไทย
จะได้รู้ อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ที่เหมาะกับการใช้งานว่าประเภทไหนเหมาะกับงานแบบไหน
ผานมันมีหลายอันเนาะบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นผานจานพวน จานบุกเบิกไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหลังคือจานบุกเบิก
บุกเบิก
มันก็มีแบบหลายใบ
เอ่อมีแยกอีก มีโค้งน้อยโค้งมากอีก
อ่าโค้งน้อย
อ่า
โค้งมากคมแค่ไหนหนาแค่ไหน
อืมใช่มีมีแยกหมด
มีหลายรูปแบบมากให้ได้เลือกก็มีประเภทของเหล็กอีก
อืม
มีทั้งแบบเขาเรียกอะไรแบบคาร์บอนที่เป็นแบบราคา
อ่าคาร์บอน
ถูกหน่อย แล้วก็เป็นแบบโบรอนที่มันมีความแข็งแรงทนทานหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ของโอมก็จะใช้ทั้งสองอย่าง
อืม อืมอืมอืม โบลอน อืม ส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมเดี๋ยวนี้ผมมาใช้โบลอนแล้ว
แต่หลังๆมานะ อ่าหลังๆมาเป็นโบรอน
อ่า มันคุณภาพมันดีกว่า เหล็กมันดีกว่า
อืม
บ้านเรามันหินเยอะ มันจะทนทานเรื่องแบบชนหินแล้วไม่ค่อยแตก
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีสองแบบที่เห็นนะครับ
โบลอนอ่ะ
ตัวนี้ที่เห็นข้างหน้า
อืม
ที่นี่อยู่ติดรถ ตัวนี้จะเป็นโบรอน
โบลอน เป็นของแมมโม
ส่วน เป็นของ Mammo ครับ แล้วตัวนี้ฮะสีฟ้าตัวนี้ก็ของ
ใช่
Mammo เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นคาร์บอน มันก็
อันนี้เป็นผานพวน ผานพวนนั้นมีแบบเดียวก็คือมีคมนอก
อ่า
มีมีผานโค้งมีองศาเดียว
อืม
เออมันไม่เหมือนบุกเบิก บุกเบิกจะมีโค้งน้อยกับโค้งมาก
หลายรูปแบบ
เออแต่ผานพวนมีแบบเดียว
แบบเดียว
อยู่ที่เหล็กว่าจะเป็นโบลอนหรือคาร์บอน
ใช่ใช่ใช่
อืม แล้วก็ความหนานะ ผานพวนจะมีความหนาด้วยห้าถึงเจ็ดมิล
ก็อยู่ที่เลือกอีกว่าจะแบบไหน
อืม
ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะให้แนะนำจริงๆอยากให้ไปลองโบลอนดู
อืม
โบลอนเพราะว่ามันด้วยคุณสมบัติหลายๆอย่าง ซึ่งเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
อืม
<laughs> เราจำไม่ได้ เอาคุณสมบัติของเหล็กคาร์บอนก่อน
เยอะเยอะ
คาร์บอนเนี่ยก็คือมันได้ที่ว่ามันราคาถูก เหล็กโบลอนเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อก่อนเมื่อยุคตอนช่วงสงครามก่อนสงครามเนี่ยเขาจะเอาไปทำเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์รถทงรถถังพวกนี้เอาไปทำพวกนี้ก่อน
อืม อืม
หลังๆเนี่ยเขามาสู้ด้วยการด้วยเศรษฐกิจซะมากกว่า เหล็กโบลอนมันเลยเป็นที่ต้องการกับพวกอุตสาหกรรม หรือพวกเกษตรกรรมเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะว่ามันมีความแข็งแรงทนทานมาก
อืม
ดังนั้นก็หลังๆเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้ในพวกอุตสาหกรรมการเกษตร หรือพวกอื่นๆบ้าง ก็จะเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเพราะว่ามันแข็งแรงทนทาน
อืม ได้ความรู้ใหม่เลยบางคนโบลอนเริ่มแรกเขาใช้ทำอาวุธอ่ะ
ทีนี้เรามาดูว่าโบลอนกับคาร์บอนเนี่ยแม่งต่าง <laughs> มันแตกต่างกันยังไงบ้างแม่งพูดคำว่าแม่งก็ชอบติดคำนี้แหละ
อืมอืมอืม ไม่เป็นไร ดิบๆเถื่อนๆนี่แหละสไตล์เรา
เรา ในช่องของเราไม่มีใครมาว่าเราหรอก
เออเออเออดิบๆเถื่อน
นี่นี่ช่องเราอันแรกเลยเหล็กจานไถโบลอนเนี่ย
ๆอืม
กับคาร์บอนเนี่ย เหล็กโบลอนเนี่ยจะมีความเหนียวกว่าเหล็กทั่วไป
อ่ามีความเหนียวกว่าใช่
ใช่ส่วนไอเหล็กคาร์บอนเนี่ยมันจะมีการชุบนะฮะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเหล็ก
ก็มีความแข็งแรงก็คือเหมือนรับแรงปะทะในการชนหินในการชนชนตออะไรแบบเนี้ย
อันนี้มันชุบอันนี้เป็นเหล็กชุบ
อืม อ่า
ส่วนอันเนี้ยคือแข็งของมันอยู่แล้ว
อืมถ้าเกิดเราคาร์บอนกับกับโบลอนมาไถคู่กันเนี่ยความสึกหรอคือคาร์บอนจะสึกเร็วกว่า
ไถคู่กันเหรอ
อ่า
สึกเร็วกว่าใช่
อืมสึกเร็วกว่าแล้วก็การรับแรงปะทะจากหินหรือหัวตอจะสู้โบลอนไม่ได้
โบลอนมันบิดได้นะ
เออมันจะให้ตัวได้แต่มันจะคืนรูป
เออโบลอนมันมีความมันมันมีความบิดตัวได้มันความเหนียวได้เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไปโรงงานของของอ่าโบอ่าเป็นโรงงานนำเข้าของแมมโมนะครับแล้วเราจะไปทดสอบจานไถดูว่าวิธีการทดสอบจานไถของอ่าแมมโมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูในตรงนั้นแต่รอบนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับพวกเนี้ยว่าโบลอนกับคาร์บอนเป็นยังไงนะ
อืม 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 อันนี้จริงเลยนะการให้ตัวของเหล็กเนี่ยถ้าเป็นคาร์บอนนี่โดนตอนี่แบบบิ่นเลยอะงอเลยนะแต่ถ้าเป็นโบลอนนี่คืนตัวนะทุกคนไม่งออะอันนี้อันนี้จริงทดทดลองผมทดลองมาแล้ว
อีกอันหนึ่งซึ่งตัวนี้มันจะเป็นข้อดีของเหล็กคาร์บอนละ
อืม
เพราะคาร์บอนมันถูก
อืม
เหล็กคาร์บอนมันถูกไงอันนี้ก็พันพันกว่าบาทพันต้นต้น
อืม อืมอืมอืม
พันต้นต้นพันกลางๆแล้วแต่ร้านอันนี้หาซื้อได้ตามร้านอะไรทั่วไปเลยมันก็พันกว่าบาทตัวเหล็กโบลอนทีนี้ถ้าไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันเนี่ยพันปลายๆหรือ
อืมอืมอืม
สองพัน กว่าบาทแล้วแต่ความหนา
อืมอืมอืม อ่าความหนา
แล้วแต่ความหนาของตัวเหล็กโบลอนทีนี้
เพราะส่วนมากใบผานมันจะทำมาหนาห้ามิลหกมิลเจ็ดมิล
อ่า
อ่าห้าหกเจ็ดแล้วแต่การใช้งานอ่าแล้วมีขนาดตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบแปดใช่ไหมส่วนมาก
มี อ่าบ้านเราก็ตั้งแต่ยี่สิบ
อ่า
สิบแปดนี่น้อยแต่มีสิบแปดมีแต่มันน้อยส่วนใหญ่บ้านเราจะเริ่มตั้งแต่ที่เยอะนิยมจริงๆที่ร้านขายยี่สิบสอง
อืม อืม ยี่สิบ เออยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมันจะใช้กับพวกคูโบต้ารุ่นสามสิบหก
อืมอืมอืม อืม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 
พวกนี้เขาจะเริ่มใช้กันตั้งแต่ยี่สิบสองไล่ยาวไปจนถึงยี่สิบหกแต่ทีนี้ใบจานไถมันมีถึงสามสิบสอง
ยี่สิบแปดอ๋อสามสองเหรอ
สามสิบสอง
โอ้ยไม่เคยเห็นนะส่วนมากเห็นแต่ยี่สิบแปด
แต่ แต่บ้านเราใช้ใช้ส่วนใหญ่จะยี่สิบหก
อ่ายี่สิบหก
ยี่สิบแปดนี่ก็นานๆทีถึงจะโผล่มา
ยี่สิบแปดก็เป็นรถที่ร้อยกว่าแรงอ่ะส่วนมาก
อ่านี่ยี่สิบแปดจานจักรครับ
อืมอืมอืม
อ่าทีนี้มาคุยเรื่องของลักษณะของจาน
อืม
ก็มีจานจักรแล้วก็จานกลมจานจักรก็คือมันจะเว้าเว้าให้
จันจักรก็จะมีแบบพรวนแล้วก็แบบบุกเบิกเหมือนกัน
มีเหมือนกันมีเหมือนกันจานจักรมีทั้งพรวนทั้งบุกเบิก
อ่ามีเหมือนกัน อืม
ไม่ควรไม่ควรที่ไปถาไปไถกับสวนยางที่มีรากอยู่
ไม่ควรไถบุกเบิกที่มีรากยาง
เออ
อ่าแต่ถ้าเป็นบุกเบิกที่มีหญ้าอะไรแบบนี้ได้เออเป็นอ้อยแบบนี้ได้
ที่เป็นหญ้าเป็นอ้อยครับเป็นหญ้าเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดอ่ะโอ้ดีมากโคตรดี
คือข้อดีของมันคือมันจะไม่ยุงหญ้าไปเป็นก้อน
ใช่
มันจะสับแต่ถ้าเป็นใบกลมอ่ะมาไถที่หญ้าถ้าเป็นใบบุกเบิกคือบางครั้งมันตัดไม่ขาดไง
มันดึงหญ้ามาเลยทีนี้
มันดึงหญ้ามาเป็นก้อนเลย
เป็นก้อนเลย
อ่าแต่ใบจักรนี้มันจะสับให้
สับไม่ขาดเลย
มันจะไม่ดึงอ่า
ขาดชับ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 เลยผมบอกเลย
แต่ถ้าเป็นที่มีรากยางเยอะๆมันไม่ลง
โอ้โห จบเลยไปลองมาแล้วเมื่อคลิปเดี๋ยวคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวลงที่หลัง
ใช่ ถ้าเกิดมันโดนคมมันตัดได้แต่พอมันลงเว้าอ่ะ มันตัดไม่ได้รากยางเออโดดเลยโดดข้ามเลยใช่
โอ้โห โดดข้ามเลยทีนี้ โดดข้ามกิ่งเลยครับโดดข้ามกิ่งรากเลยอ่า
ต้องเป็นใบใบผานคมนะที่มีรากยาง
ใช่
แล้วความหนาก็มีผลนะความหนาห้าถึงถึงเจ็ดมิลน่ะมันมีผลเหมือนกันผานบุกเบิกอ่ะ
อืม
ถ้าตามสเปคยิ่งหนายิ่งไถไม่ลงเพราะผานบุกเบิกมันต้องบาง
ใช่
แต่ว่าบางพื้นที่มันมีหินเยอะอันนั้นก็จำเป็นต้องเอาแบบหนาๆ
พอบางแล้วมันแตก
มันแตกเออพอบางแล้วมันแตก
เอ้ยแต่นี่เขารับประกันครับเขารับประกันถ้าแตกตรงรูไอ้แตกแตกเนี่ยแต่แตกบินเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เลย
อืมอืมอืม อืม
แต่ไม่เอาตรงรูน็อตนะ
ของโบลอนใช่ไหมมีรับประกันอืม
อ่าของโบลอนใช่ ถ้าตรงรูน็อตเนี่ยไม่เคลม
อืมอืมอืม
เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าแตกเพราะขันน็อตไม่ดี
เออใช่บางครั้งขันน็อตหลวมน็อตมันหลวมแล้วไม่ขัน
อ่า น็อตมันหลวมอ่าแตกตรงรูน็อตไม่รับครับไม่รับถ้าแตกตรงรอบรอบนอกอันนี้รับประกันครับ
อืม แต่ตั้งแต่ที่ผมเคยใช้โบลอนมานะยังไม่มีแตกนะตั้งแต่ที่ผมใช้มาใช่
ไม่แตก แต่คาร์บอนแตกนะ
คาร์บอนแตก
แตกเป็นรอยร้าวเลย
แตกด้วยบินด้วยแต่โบลอนยังยังไม่มีบินนะถึงมันจะสึกบางลงไปมันก็ไม่ไม่ไม่บินอ่ะ
มาอีกอันหนึ่งข้อแตกต่างนะครับอายุการใช้งานของโบลอนเนี่ยนานกว่าคาร์บอน เยอะ
อืม
เยอะเยอะเยอะใช้คำว่าเยอะ
ก็ความสึกหรอ
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพดินด้วยนะ
อืม
เพราะดินบางที่เป็นทรายอ่ะต่อให้โบลอนแค่ไหน
คือเทียบง่ายๆเลยถ้าเป็นคาร์บอนอ่ะบางครั้งอ่ะยังหนาอยู่เลยแต่มันสึกมันเล็กลง
เออ เออ เออ
เนี่ยแหละที่ที่ที่เคยรู้ที่ที่เคยทดลองที่เคยใช้นะ
อืม
ถ้าเป็นคาร์บอนอ่ะความหนายังเท่าเดิมอ่ะมาห้ามิลก็ไม่ได้บางลงเลยแต่ว่ามันจะหมดมันจากที่หกมันเหลือยี่สิบสี่ยี่สิบสอง
อืม เร็ว
เออมันหมดเร็วแต่ถ้าเป็นโบลอนอ่ะ
เร็วใช่
มันจะไปเรื่อยๆพร้อมกับความบาง
อืม
เออมันก็จะบางลงไปเรื่อยๆใช่แล้วมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะคมเรื่อยๆจริง
มันคมขึ้นเรื่อยๆไหม มันจะคมขึ้นเรื่อยๆอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้
อืม
โบลอนมันจะคมขึ้นเรื่อยๆมันจะคมของมันเอง
ใช่ใช่
ไปซัดเหลือยี่สิบสี่เลยเนี่ยล่าสุดที่ผมเปลี่ยนคันนี้เหลือยี่สิบสี่
อืม ใช่ใช่
จากยี่สิบหกเป็นยี่สิบสี่
เหลือยี่สิบสี่แต่ยังไถได้นะเพราะว่ามันก็ยังหนาอยู่มันมันก็ยังเออมันก็แข็งด้วย
ก็ยังไงได้ มันก็แข็งด้วย แต่มันแค่ลึกน้อยลงบ้านเราส่วนใหญ่มันก็จานพวนจาน
อืม
จานเจ็ดอะเรียกง่ายๆจานเจ็ดจานหกก็ว่าไปส่วนจานบุกเบิกเนี่ย
อืม
มันก็มีถึงจานหกเหมือนกัน
อ๋อมีเหมือนจานหกเหมือนกันอ่ะ
มี มีมีแบบนี้ถึงจานหกก็เหมือนกันเป็นโครงยาวแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนิยมส่วนใหญ่ประเภทนี้ต้องสั่งผลิต
เป็นโค้งยาวอ่า อืม
ผมเคยเห็นอยู่ครับเป็นจานหกครับเป็นจานหกบุกเบิกสั่งผลิตพวกนี้ต้องประมาณสักรถ
อืม
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแรงขึ้นไปแต่ว่าทีนี้มันก็มันมันไม่เหมาะครับถ้าเป็นจานที่มันเป็นแบบยก
อืม
ยกแบบเนี้ย
อืม
ยกลักษณะนี้ส่วนใหญ่ผมแนะนำไปใช้หัวหมูมากกว่ามันจะมันจะ
อืม
work กว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ
อืมอืมอืม
อ่ามันมีจานสมกจานสมกก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแล้วกินกำลังรถอีกเพราะว่ามันมีตัวหมก
อ่า อืม อืมอืมอืม
ที่มากินแรงรถอีกทีหนึ่ง
สมกก็เหมาะกับไถหญ้ารก
ไถหญ้ารกมากๆแล้วก็สับอ้อย
อืมอืมอืม อืม
สับใบอ้อยเพราะใบอ้อยมันค่อนข้างที่จะ
ถ้าจะพูดถึงผานนะมันเยอะนะมันมีสิบหกผานแบบสลับซ้ายขวาเออ
โอ้ มีผานแบบหัวหมูผานไฮดรอลิกผานโอ้
ใช่ใช่
เยอะแยะมากมายแต่นี่เราคุยแค่ในเรื่องของเมืองไทยก่อน
อืม อ่า
ในเรื่องของเมืองไทยก่อนอ่ามีผานยกล่องอีก
ก็ อืมมีผานยกล่อง
มีผานยกล่องอีกมีผานอะไรกัน ที่เห็น
สิบหกผานที่สลับ
มี
สลับกันอยู่แบบเนี้ย
อ๋อมีสิบหกผานสิบแปดผานยี่สิบสองผานอันนี้นับเฉพาะงานไทยก่อนนะ
เออ ใช่ใช่
เอาเฉพาะงานไทยก่อนยี่สิบสองผานที่เห็นมีของ ซี เอ็ม ที เขาทำอยู่อ่าสีแพงแสนเขาก็ทำอยู่
อืม
ก็หลายเจ้าเขาก็ทำอยู่นะสำหรับผานที่มันเป็นผานแบบ แบบลากครับแบบลากก็มีเริ่มณทุกวันนี้ก็เริ่มนิยมเพราะว่าเขานำเข้ารถแทรกเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
อืม
มาทำยังประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะขึ้น
อืม
ก็ดีครับเกษตรกรไทยได้เห็นรถใหม่ๆเดี๋ยวผมกับโอมถ้ามีโอกาสเราจะไปดูรถรุ่นใหญ่ๆ
ไปไปเดี๋ยวเราไปรุ่นใหญ่
รุ่นที่มันเป็นแบบเทคโนโลยีสูงๆล้ำๆหน่อย
ๆเราจะพาเงินไปเต็มกระเป๋าเราจะไปออกสักคันใช่ไหม เงินมันเหลือครับ
แล้ววันนี้ นะก็มีอะไรอีกอะฐาน
เออ ก็แค่ใช้ให้เหมาะกับงานและภูมิภาค
หน่อยอ่ะ ใช่
เพราะว่าผานมันมีทั้งผานโค้งน้อยโค้งมากในผานบุกเบิกอ่ะ
เออ
อืม
แต่ละที่ไม่เท่ากันก็เหมือนเวลาคนมาถามชอบถามพี่รถพี่กินน้ำมันเท่าไหร่
นั่นแหละ ใช่ อืมอืมอืม
ไม่รู้เพราะแต่ละที่มันดินไม่เหมือนกัน
ใช่ดินไม่เหมือนกันมันก็ต้องใช้ใบผานให้เหมาะสมด้วยทั้งความหนาและก็ความโค้งของใบผานแต่ผานพรวนอาจจะมีขนาดเดียวจะมีแบบองศาเดียวคือ
ดินไม่เหมือนกัน อ่า อ่า
โค้งมนแต่ก็จะมีเหล็กโบลอนแล้วก็อ่าคาร์บอน
ใช่ ใช่
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยครับฝนตกแล้ว
อืม
เรามาตากฝนฝากไว้ด้วยสำหรับจานไถตามแมโม่ครับ
นี่ครับแมมโม
แมโม่
โลโก้รูปช้าง
ครับมีทั้ง โบลอนแล้วก็คาร์บอนจำหน่ายมีทุกไซส์ครับติดต่อได้ตามร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วไปสามารถหาซื้อได้นะครับนี้แจ็คเตอร์โอมก็ใช้มากันฝนแล้ว
อืม ใช่
แล้วเข้าด้วย
สารพัดประโยชน์ไง
<laughs> ทำได้หลายอย่างครับ
<laughs> ทำได้หลายอย่าง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe subscribe กับช่องบอยกับช่องโอมด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ